กลับมาติดตามรายการกันนะครับ Stock of the Day วันนี้คุยกันในหุ้นตัวหนึ่งครับที่ผมเห็นโบรกเกอร์ค่ายหนึ่งเพิ่งออกบทวิเคราะห์ใหม่มาสดๆร้อนๆเลยก็คือตัวเมเจอร์นะครับเป็นบทวิเคราะห์ของทางบล.บียอนด์วันนี้ผมก็เลยเชิญนักวิเคราะห์2ท่านมาร่วมคุยกันนะครับทั้งคุณธนบูรณ์ สารจันทร์นะครับแล้วก็คุณทัศนพลเงินเสงนะครับนักวิเคราะห์จากทางบล.บียอนด์นะครับสวัสดีทั้งคู่เลยครับ
ครับสวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับหยิบตัวเมเจอร์มาเพราะว่าจริงๆเราก็เพิ่งมีบทวิเคราะห์ออกใหม่ล่าสุดด้วยนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงประกาศผลประกอบการ
ครับ
Q3 แล้วตัวเมเจอร์เรามองยังไงบ้างครับ
ใช่ครับก็ตัวเมเจอร์นะครับก็อย่างที่ผ่านมานะครับในช่วงไตรมาสในช่วงครึ่งปีแรกครับก็เห็นได้ว่าตัวผลประกอบการนะครับก็ค่อนข้างที่จะซบเซานะครับ year on year นะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็มองว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาสามารถ
อืม
ดีขึ้นนะครับได้จากครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็อาจจะทรงตัวหรือ
ครับ
ต่ำกว่าปีก่อนเล็กน้อยครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มเห็นสัญญาณสำคัญในตั้งแต่ช่วงไตรมาส3จนไปถึงไตรมาส4แล้วครับ
อืม ครับเพราะอะไรอะไรคือปัจจัยสนับสนุนให้ความคึกคักเกิดขึ้นกับตัวเขาฮะ
ครับก็ในตัวของ ครึ่งปีหลังนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะมีหน้าหนังที่อาจจะเป็นหน้าหนังที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่นะครับก็คือตัวแอนิเมชันนะครับที่จะเป็นเรื่องของ
อืม
Demon Slayer นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นภาคพิเศษ The Movie นะครับก็ทำรายได้ค่อนข้างที่จะ
ครับ
สูงมากเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ 200 ล้านบาทนะครับในไทยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นกระแสที่
อา อา
ค่อนข้างที่จะไม่เห็นได้บ่อยนักนะครับ
ใช่ๆ
ขณะที่เดียวกันเนี่ยเราก็จะมีตัวภาพยนตร์ไซไฟนะครับอย่าง Jurassic World เนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยแม้ว่าตัวของ Box Office ทั่วโลกเนี่ยจะรายได้สูงนะครับแต่ว่าในไทยเนี่ยก็ยังเป็นรองตัวของแอนิเมชันอยู่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมีรายได้ก็ใกล้เคียงกันอยู่ที่198ล้านนะครับผม
อืม ครับ
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีภาพยนตร์ ย่อยที่มีรายได้รองลงไปอีกนะครับก็จะเป็นตัวภาพยนตร์ไทยนะครับอย่างตัวคายอ้อเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่แบบค่ายที่ค่อนข้างเล็กแล้วก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนะครับแต่กลับทำรายได้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับก็คือได้อยู่ที่64ล้านบาทนะครับในไตรมาสนี้ซึ่ง
อืม ครับ อืม
สูงพอๆกับตัวของซูเปอร์แมนนะครับแล้วก็ตัวของ Fantastic Four นะครับซึ่งเป็นค่ายฮอลลีวูดชื่อดังด้วยซ้ำไปครับผม
อืม อืม แปลว่าเดี๋ยวนี้หนังแบบหนังฮอลลีวูดดังๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำเงินเปรี้ยงปร้างมหาศาลเยอะแยะในตลาดบ้านเราอีกต่อไปแล้วถูกไหม
ใช่ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวของการขายหนังนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความ selective มากขึ้นนะครับของตัวของผู้ชมนะครับซึ่งถ้าผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะมาดูเนี่ยผู้ชมก็จะเข้าโรงภาพยนตร์มากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เมเจอร์เนี่ยต้องมีการแก้กลยุทธ์นะครับว่า
อืม ครับ อืม
ตัวเมเจอร์เนี่ยจะสามารถทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชมเนี่ยกลับเข้ามาในโรงมากขึ้นครับผม
อืม ซึ่งณ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอ
อาครับ
ครับผมพอผู้ชมเข้ามาเนี่ยมันก็จะแปรผันไปกับตัวรายได้ที่เป็น concession นะครับก็คือการขายป๊อปคอร์นการขายสินค้าในตัวโรงภาพยนตร์นะครับก็ตรงนี้ก็จะกลับขึ้นมานะครับอย่างไตรมาส3เนี่ยก็มีรายได้ในตัวของ
เชิญเชิญเชิญ อืม อืม อะฮะ
concession เนี่ยก็ดีขึ้นนะครับก็คือ 20% นะครับจากปีที่แล้วนะครับที่เป็นช่วง
ครับ ครับ
low season นะครับ
อืม
ก็อยู่ที่480ล้านนะครับก็ ตัวของรายได้อย่างอื่นนะครับก็อาจจะตามขึ้นมานะครับแต่ว่าไตรมาสนี้เนี่ยจะมีเป็นพิเศษในเรื่องของตัวรายได้โฆษณานะครับที่เขาอาจจะชะลอการลง ad ไปนะครับเนื่องจาก
อืม อืม
ตัวสัญญาณ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับยังไม่ค่อยชัดเจนลูกค้าก็
อ๋อโอเค
เลื่อนการลง ad ไปครับผม
ก็คือโดยรวมยอดคนดูเพิ่มขึ้นแต่ยอดโฆษณาอาจจะตกลงบ้างตามสัญญาณเศรษฐกิจแล้วก็เม็ดเงินโฆษณาที่มันแผ่วๆลงไปแบบนั้นนะครับ
ใช่ครับ
ธุรกิจโรงหนังทุกวันนี้มันกลับไปถึงจุดช่วงก่อนเกิดโควิดหรือยังหรือว่าต่อจากนี้ไปจะเป็น
ใช่ครับ
New Normal คนจะไม่ได้เข้าโรงหนังคึกคักเหมือนเดิมแล้วดู Netflix ที่บ้านดีกว่า
คือตอนก่อนช่วงโควิดนะครับก็คือถือว่าเป็นช่วงยุคทองเลยครับแต่พอผ่านโควิดมาเนี่ยก็ถือว่าเราอาจจะเห็นได้ว่าการเติบโตของ
อืม
ตัวของปีก่อนนะครับปี 2023 นะครับที่มีตัวผู้เข้าชมนะครับอยู่ประมาณขายได้อยู่ประมาณ33ล้านใบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะ
ฮะ
โตเป็นพิเศษนะครับแต่ขณะเดียวกันปี
อืม
24 เนี่ยเห็นการชะลอลงมาส่วนปี 25 เนี่ยก็เห็นชะลอลงมาเล็กน้อยเนี่ยครับ
ครับ อืม
ทำให้เราเห็นว่าตัวของการเข้าชมของผู้คนเนี่ยครับคือเขาอาจจะไม่ได้รอในเรื่องของภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์ขวัญใจอะไรเงี้ยครับคือเขาสามารถไป
อืมอืม
รอชมได้ในตัวสตรีมมิงนะครับผมซึ่งทำให้ตัวของภาพยนตร์ที่จะเข้าในโรงอะครับก็
ครับ อืม
อาจจะต้องทำการตลาดมากขึ้นทำการบ้านมากขึ้นนะครับในการ
อา
ดึงดูดผู้ชมเข้ามาครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เรามองว่าในตัวของ
โอเค
เมเจอร์นะครับที่มีการปรับตัวราคาของราคา IMAX นะครับผมหรือราคาใน 4DX เนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนช่วยที่จะชดเชยตัวของ ผู้ชมที่ลดลงได้ครับผม
ครับครับ ก็ต้องปรับตัวกันไปนะครับพฤติกรรมผู้บริโภคมันเปลี่ยนไปนะครับแล้วถ้าดูปลายปีล่ะครับไตรมาส4ต่อเนื่องไปไตรมาสแรกปีหน้าเนี่ยหน้าหนังดีๆยังคงมีให้เราได้คาดหวังอีกไหม
ใช่ครับ ได้ครับก็อย่างตัวไตรมาส4นะครับผมไตรมาส4เนี่ยเราก็มีหน้าหนังที่ค่อนข้างที่จะ คาดหวังนะครับก็อยู่ประมาณ2-3เรื่องครับสำหรับหนังไทยนะครับแต่ว่า
ครับ
เรื่องที่คาดหวังไว้มีเรื่องหนึ่งที่เลื่อนออกไปนะครับทำให้ไตรมาส4เนี่ยอาจจะเห็นตัวกำไรนะครับ ที่มาเข้าในช่วง
อืม
ไตรมาส4เนี่ย
อืม
อาจจะชะลอลงนะครับ year on year นะครับผมก็เป็นเรื่องของตัวสัปเหร่อภาค2นะครับที่อาจจะไปฉายในตัวของต้นปี
ครับ
2026 แทนครับผม
ฮะ
ซึ่ง ที่ภาพยนตร์ที่เหลือเนี่ยก็จะเหลือตัวของธี่หยด3นะครับแล้วก็ตัวของอนง2นะครับซึ่งตัวธี่หยด3เนี่ยก็เป็นภาพยนตร์ที่เขาคาดหวังนะครับว่า ไตรมาสนี้เนี่ยจะช่วยแบบสร้างรายได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะมีตัวกระแสนะครับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เท่าที่ควรนะครับก็คือตัวของตัวรายได้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเปิดมา2สัปดาห์อยู่ที่ประมาณ350ล้านนะครับทั่วประเทศนะครับ
ครับ อืม อืม
ซึ่งอาจจะไปจบ ได้ใกล้เคียงกับตัวภาคหนึ่งด้วยซ้ำนะครับผมทำให้ตัวของ
ฮะ
รายได้ในไตรมาสนี้นะครับก็อาจจะต้องมาต้องถัวเฉลี่ยกับตัวภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับอย่างตัวของ Tron นะครับผม
ครับ
แล้วก็ภาพยนตร์ เรื่องอื่นๆอย่างเช่นตัว Now You See Me หรือว่า Wicked นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมาถัวเฉลี่ยกันนะครับผม
อืม อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์ไซไฟยักษ์อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นตัว Avatar 3นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นภาพยนตร์ที่เราคาดหวังว่าอาจจะมาช่วยแบกตัวของรายได้ภาพยนตร์ใน
ครับ
ของฮอลลีวูดนะครับผม
อืม หนังไทยกับหนังต่างประเทศเนี่ยเขามีอัตรากำไรเหมือนกันไหมครับเพราะผมรู้สึกนะผมเข้าโรงหนังเองเดี๋ยวเนี้ย หนังไทยเยอะมาก
ครับ
เมเจอร์เหมือนจะพยายามจะเข็นหนังไทยมีรอบฉายให้เยอะแยะเป็นพิเศษเลยผมเลยอยากจะรู้ว่าปกติแล้วเขาได้กำไรเยอะกว่าไหมหรือว่ายังไงครับ
คือหนังไทยกับหนังฮอลลีวูดคือได้กำไรพอๆกันครับแต่ว่าแรงจูงใจที่เมเจอร์ให้กับผู้ผลิตหนังไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
อืม
ซึ่งหมายความว่าการที่ เมเจอร์เนี่ยให้ส่วนแบ่งกับผู้ผลิตหนังเยอะเนี่ยครับทำให้ผู้ผลิตหนังเนี่ยก็สามารถผลิตหนังออกมาได้เรื่อยๆซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเสริมเขาเรียกว่าเสริมพอร์ตหนังของเมเจอร์นะครับซึ่งพอในปีถัดไปเนี่ยเมเจอร์เนี่ยตั้งใจไว้ว่ามีหนังของตัวเองเนี่ยเข้าฉายเนี่ยอย่างน้อย2เรื่องต่อเดือน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ถ้ารวมกับตัวของหนังที่อยู่ในของ ผู้ผลิตหนังไทยทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ49เรื่องทั้งปีนะครับผมเป็นอย่างน้อยนะครับและอาจจะมากกว่านี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเสริมตัวของ
อืม อะฮะ อ๋อโอเค
season ที่เป็น
อืม
low season นะครับอย่างเช่นตัวของไตรมาส1แล้วก็ไตรมาส3นะครับให้มีหนังไทยเนี่ยเข้ามานะครับผมขณะเดียวกันไตรมาส
อืมๆ ประคองไว้แบบนั้นอืม
ใช่ครับไตรมาสพิเศษนะครับอย่างเช่นไตรมาส2และไตรมาส4เนี่ยที่จะเป็น High Season เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็จะชะลอตัวหนังไทยออกลงมานะครับเพื่อให้รายได้เนี่ยมัน
ครับ
เกลี่ยๆกันอย่างเงี้ยครับผม
อืมโอเคพอเห็นภาพไม่ใช่เรื่องของกำไรที่ได้มากกว่าแต่เป็นเรื่องของการเสริมให้มันมี supply แล้วก็ความต่อเนื่องของหน้าหนังได้ตลอดทั้งปีรายได้ก็จะได้สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พวกรายได้ที่ไม่ใช่ค่าตั๋วล่ะครับอย่างเรื่องของโฆษณาหรือแม้กระทั่งพวกขายป๊อปคอร์นเนี่ยแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็อย่างตัวของขายพ็อปคอร์นนะครับคืออันนี้เราต้องบอกเลยว่าตัวของ Concession เนี่ยคือค่อนข้างที่จะ แปรผันไปตามตัวของผู้ชมนะครับผมถ้าสมมุติว่าผู้ชมเนี่ยเข้ามา100คนนะครับก็จะมีการซื้อพ็อปคอร์นไปครึ่งหนึ่งนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าตัว
ตั๋วอา อืม
Concession ที่มันแปรผันไปตาม ผู้ชมนะครับเมเจอร์เขาก็มีการ
ครับ
แก้ด้วยการขยายตัวของธุรกิจป๊อปคอร์นนอกโรงภาพยนตร์นะครับอย่างตัวของ
อะฮะ
เมเจอร์แล้วก็เถ้าแก่น้อยนะครับซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนมาใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เดิมทีเนี่ยเขาก็มีการจ้างตัวของเถ้าแก่น้อยนะครับในการทำ
อืม
OEM แล้วก็ขายตัวของป๊อปคอร์นที่เป็น Ready to Eat นะครับผม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับก็จากเดิมเนี่ยสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 300,000 ซองต่อเดือนนะครับตอนนี้ก็ขยับมาอยู่ที่ 600,000 ถึง 700,000 ซองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวของเมเจอร์เนี่ยก็ตั้งเป้าว่าจะขยายในตัวของ ป๊อปคอร์นที่อยู่นอกภาพยนตร์นอกโรงหนังนะครับก็ให้ขยายต่อไปเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมตัวของ
อืม
ธุรกิจที่ไม่ผูกพันกับตัวโรงหนังมากขึ้นนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ย
ฮะ
ก็เป็นการตั้งเป้าว่าให้ตัวของเถ้าแก่น้อยนะครับก็คือดำเนินกิจการไปนะครับส่วนเมเจอร์เนี่ยก็จะคอย
ครับ
support ในตัวของสูตรแล้วก็ product ต่างๆครับผม
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวของเถ้าแก่น้อยเนี่ยก็ตั้งเป้าตัวรายได้นะครับก็ประมาณ200ล้านนะครับในปีหน้านะครับแล้วก็คาดว่าจะเริ่มผลิตใน
ครับ
ช่วงไตรมาส 4นี้เองครับผม
อืม โฆษณาเหรอครับ
ส่วนของโฆษณานะครับคืออันนี้อาจจะต้องบอกได้ว่าตัวโฆษณาเนี่ยมีความผูกพันกับตัวของ เศรษฐกิจนะครับคือเนื่องจากช่วงนี้เศรษฐกิจอาจจะถือว่าซบเซานะครับการโฆษณาเนี่ยเขาก็ต้องทำการบ้านหนักขึ้นในการที่จะไป จัดอีเวนต์นะครับให้กับผู้โฆษณาเฉพาะรายนะครับก็ตรงนี้เนี่ย ในตัวของโฆษณาที่เป็นยิง ad หรือว่าตามตัวของโรงภาพยนตร์นะครับอาจจะทำตัวรายได้ได้น้อยลงนะครับจะไปเน้นในตัวของการทำโฆษณาที่เป็นอีเวนต์มากขึ้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีความสม่ำเสมอมากกว่าครับ
อืม อืม โดยรวมๆนะครับอะถ้าดูจากราคาเนี่ยเราเห็นเมเจอร์ราคามันไหลรูดลงมาโดยตลอดเลยณตรงนี้ในเชิงของความน่าสนใจในการเข้าไปลงทุนเนี่ยเรามองว่ามีมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็ในตัวของเมเจอร์นะครับคือในตัวครึ่งปีก่อนหน้านี้นะครับเราก็มองว่าราคาเนี่ยยังอยู่ประมาณที่เดิมเลยครับคือ ผ่านมาตั้งแต่ครึ่งปี เดือนพฤษภานะครับก็ราคายังอยู่ที่ประมาณ7บาท8บาทตรงนี้นะครับคือ ยังเป็นจุดที่น่าสะสมได้นะครับในตัวของเมเจอร์นะครับแล้วก็เราก็มองว่าในเมเจอร์เนี่ยจะมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ในเรื่องของปันผลนะครับซึ่ง
อืม
เป็นตัวที่มีปันผลที่ค่อนข้างที่จะ สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ปันผลในระดับที่สูงนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการจ่ายปันผลในอัตราที่น้อยกว่าปกตินะครับก็จะมาจากเรื่องของที่เขาเนี่ยทำการ
ครับ
share buyback นะครับแต่พอหมดเรื่องนี้เนี่ยเขาก็จะกลับมาจ่ายปันผลได้
อ๋อ
ปกติมากขึ้นครับผม
อืมอะโอเค แนะนำเป็นกลยุทธ์การลงทุนหน่อยครับถ้าใครสนใจหุ้นตัวนี้ควรจะพิจารณาเข้าซื้ออะไรยังไงหรือว่ามีความเสี่ยงอะไรอยากจะเตือนไว้บ้างเชิญเลยครับ
ได้ครับก็สำหรับตัวเมเจอร์นะครับก็เราก็ Roll over ราคา target price นะครับแต่อยู่ที่ปีหน้านะครับที่ 13 บาท 10 ตังค์นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าในตัวของเมเจอร์เนี่ยจะมีความน่าสนใจในเรื่องของความสม่ำเสมอในเรื่องของกำไรที่เริ่มจะสม่ำเสมอมากขึ้นในแต่ละไตรมาสนะครับซึ่งไม่ผันผวนตามตัวของ
ครับ ครับ
season ของเขานะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะนำมา ในส่วนของตัวปันผลที่จะค่อนข้างที่จะกลับมา เป็นหุ้นที่ปันผลจ่ายปันผลได้สม่ำเสมอนะครับแล้วก็จ่ายปันผลได้ ปีละ2ครั้งนะครับผมตามเดิมนะครับผม
อืม เราคาดหวัง Dividend Yield สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
คืออย่างตัวเมเจอร์นะครับคือก่อนหน้าเนี้ยเขาจะจ่ายปันผลอยู่ประมาณ 5% นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะจ่ายได้มากกว่านี้ครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีเรื่องการลงทุนแล้วก็ไม่มีเรื่องตัวของ ต้องซื้อหุ้นคืนแล้วครับผม
อะฮะ
ซึ่งตัวโครงการซื้อหุ้นคืนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ ทำเพิ่มแล้วครับเนื่องจากตัวของ ที่เขาซื้อไปเนี่ยค่อนข้างใช้วงเงินค่อนข้างมากอะครับ
ครับ ผลประกอบการนี่น่าจะไปทำจุดต่ำสุดกันช่วงไหนครับช่วงนี้หรือเปล่าหรือว่าผ่านไปแล้วหรือยังไงครับ
ผมมองว่าตัวผลประกอบการน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับในช่วงของครึ่งปีแรกนะครับผมซึ่งครึ่งปีหลังก็จะเห็นว่ามันโต
ครับ อืม
ครึ่ง half on half นะครับแล้วก็ในครึ่งปีหน้าของปี26นะครับก็จะเห็นอาจจะเห็นมันโตขึ้น
ครับ
year on year ได้ครับผม
โอเคลองไปเลือกกันดูคุณทัศนพลมีอะไรอยากเสริมไหมครับหรือว่าเข้ามาให้กำลังใจคุณธนบูรณ์
ก็ สำหรับหุ้นเมเจอร์นะครับผมก็มองว่าโอเคแหละผลประกอบการในปีนี้อาจเห็นการปรับตัวลดลงนะครับผมแต่ว่าคุณธนบูรณ์เขาค่อนข้างมั่นใจว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในปีหน้านั่นก็แสดงว่าราคาที่ปรับตัวลดลงมาเนี่ยก็สามารถที่จะทยอยรับได้ครับแต่ก็ต้องระมัดระวังคำนึงถึงความเสี่ยงนิดนึงครับผม
อืม
ด้วยสภาวะเศรษฐกิจเนอะเราเห็นว่าภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างผันผวน
ครับ
อย่าง รายได้ในเชิงของ advertising เนี่ยมันค่อนข้างปรับตัวลดลงในปีนี้นะครับผมเราก็อาจจะต้องมีพิจารณาว่าในปีหน้าเนี่ยอาจจะลดลงต่อเนื่องหรือเปล่า
ครับ อืม
ซึ่งก็จะทำให้ถ้าสมมติว่าลดลงต่อเนื่องเนี่ยก็จะทำให้ภาพรวมของกำไรสุทธิเนี่ยในปี 2026 เนี่ย อาจจะแฟลตปี 2025 หรืออาจจะ
อืม
ต่ำกว่าปี 2025 อีกรอบหนึ่งนะครับผม
ครับ
ตรงนี้อาจจะต้องระวัง
โอเคงั้นถามคุณธนบูรณ์เพิ่มครับรายได้จากพวกค่าโฆษณาถ้า break down ลงไปเนี่ยมันคิดเป็นสัดส่วนมากน้อยแค่ไหน
ได้เลยครับก็อย่างตัวของรายได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผม break down ให้ ฟังนะครับก็จะเป็นในตัวของ รายได้ ตัวหนังนะครับตัวหนังเนี่ยจะเป็นรายได้ที่สูงที่สุดนะครับ 55% นะครับปัจจุบันแล้วก็รองลงมาเนี่ยจะเป็นรายได้ตัวของ
อืม
Concession เนี่ย Concession จะอยู่ที่ประมาณ 25% นะครับผม
ครับ
แล้วก็ในส่วนรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นรายได้โฆษณานะครับอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับซึ่งตัวโฆษณาเนี่ยอาจจะมีความ เห็นสัดส่วนรายได้ที่ลดลงเรื่อยๆนะครับตามตัวของรายได้ที่ ภาพรวมที่เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากมันไปโตในตัวภาพยนตร์แล้วก็
อืม
concession นะครับผมซึ่งสัดส่วนรายได้ในตัวของโฆษณาเนี่ยก็จะ
ครับ
ลดลงจาก10กว่าเปอร์เซ็นต์จนเหลือตอนนี้8%แล้วครับผมซึ่งส่วนรายได้อื่นๆเนี่ยก็จะอยู่ที่เหลือครับผมซึ่งเราก็มองว่าในตัวของรายได้
ฮะ ครับ
โฆษณานะครับก็อาจจะเห็นผลกระทบนะครับตามภาพรวมเศรษฐกิจที่กล่าวมาข้างต้นนะครับแต่ว่า
อืมอืม
ตัวเมเจอร์เนี่ยเขาก็มีการปรับตัวนะครับก็คือทำรายได้ที่มันมีความสม่ำเสมอนะครับอย่างตัวลูกค้าที่
ครับ
เน้นการออกอิเวนต์การ
อา
ซื้อสัญญาในระยะยาวมากขึ้นครับผม
เรื่องรายได้โฆษณาเนี่ยมันจะเหมือนธุรกิจทีวีไหมครับว่าเงินเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวคือเงินมันออกจากธุรกิจพวก Old Media ไปพวก Social Media อะไรเพิ่มขึ้นมันก็เป็น trend นั้นด้วยถูกไหม
เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยครับแต่ว่าการตัวของที่เขาปรับตัวเนี่ยก็จะเป็นการจัดอิเวนต์เนี่ยซึ่งมันจะออก
อื มๆๆ
ลักษณะคล้ายๆกับตัวลักษณะ สื่อ Out of Home นะครับคือเป็นสื่อ
ครับ
on ground ครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสื่อหนึ่งที่ยังคงมี demand นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยพอเราใช้รวมกับตัวสื่อ on ground ออนไลน์มันก็จะยิ่งให้ผลดีขึ้นครับผม
อืมแต่ปัจจุบันถ้าสัดส่วนมันลงมาเหลือต่ำ10แล้วต่อให้มันลงจากเนี้ย downside มันก็คงเหลือไม่เยอะแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าต้อง ระลึกว่าตัวของรายได้โฆษณาเป็นรายได้ที่ค่อนข้างที่จะฟรีนะครับคือไม่มีต้นทุนนะครับผมซึ่ง
อ๋อ margin ดี margin ดี
margin ดีมากเลยครับ 80-90เนี่ยคือ
เอ อๆครับ
ตรงนี้อาจจะกระทบตัว bottom line โดยตรงได้ครับผม
อา โอเคได้ก็ลองเอาไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับราคาที่เราให้ไว้นี่คิดจากหลักการอะไรนะครับ13บาท10นี่ upside บานเลยนะ
ครับผมก็ตัวของ Target Price นะครับก็ คิดจากตัวของ Sum of the Parts นะครับในตัวของหุ้นที่เขาถือนะครับก็จะมีตัวของหุ้น Major เองนะครับแล้วก็ตัวของหุ้น
ครับ
Workpoint นะครับแล้วก็ตัวของหุ้นเถ้าแก่น้อยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็พอ
อืม อืม
sum ออกมาก็จะเป็น 13 บาท 10 ตังค์ครับผมในปีหน้าครับผม
ครับโอเคลองเอาไปเลือกกันดูหรือไปอ่านบทวิเคราะห์ของทางบล.บียอนด์เพิ่มเติมก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งคุณธนบูรณ์แล้วก็คุณทัศนพลเลยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ